โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornChannel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online นะครับผมเซิร์ฟเวอร์คลาส3อีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับอาชีพ Soul Reaper เองหรือ SR นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีเพื่อนๆเขาถามกันเข้ามานะครับ ว่าเนี่ยพี่ ผม 130 แล้วนะครับ จะทำ ตัวไหนมาแทนดีนะครับ ก็คือ พอเรา 130 เนาะเราสามารถใช้อาวุธของ 17.1 ได้เนาะเขาก็ถามกันเข้ามาว่าเนี่ยอยากเสริม damage เพิ่มนะครับ แล้ว ผมควรจะเริ่มทำตัวไหนก่อนดีระหว่าง คาถานะครับผมคาถากับหมวกนะครับ แล้วก็หรือจะทำชุดมับรองเท้า อะไรพวกเนี้ยก่อนแล้วก็ประดับก่อนดีนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาลอง test ให้ดูว่าเอ้ย ทำอะไรก่อนดีนะครับผมก็เพราะว่าหมวก Phantom เนาะ Phantom กับอาวุธ OS นะครับ ถ้าซื้อแบบเดียวได้นะก็ค่อนข้างแพงนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ แบบทำแบบ not for sale นี่ผมไม่แน่ใจราคานะแต่ว่าราคาก็น่าจะ เอาเรื่องอยู่นะครับผมเพราะมันเปลี่ยนของทำหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า คนทำตัวไหนก่อนดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดู test ให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่าอะไรยังไง เอามาดูที่ damage ของ เซต ฟรีก่อนละกันนะครับ ว่าเอ้ย damage เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมขอ เก็บ soul ให้มันครบก่อนแป๊บหนึ่งนะปึ๊บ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  โอเค เต็มเรียบร้อยนะครับผมปึ๊บ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ของเซตฟรีนะครับว่า damage เป็นยังไงเนาะอ่ะ ยิงสัก5 ทีแล้วกันปึ๊บ กดผิดชึบ ปึ๊บ6 6 1เนาะ61,000นะครับผมปึ๊บ อ๋อลืมไปผมเปลี่ยนธาตุก่อนละกันนะ เอาเป็นธาตุ Holy เนาะชึบ 55,000นะครับผมปึ๊บ 62,000นะครับปึ๊บ อ่ะ58นะครับ ปึ๊บ56นะครับผมปึ๊บอีกทีนึงละกันยิงเข้าไปนะครับ 66,000นะครับก็ damage เฉลี่ยก็อยู่ที่ 59,000นะครับผม ต่อมาอันนี้เป็นของเซตฟรีนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนเป็น หมวกกับ อาวุธนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าเป็น แบบไหนบ้างนะครับ ยิงเข้าไปอ้าวกดผิด <laughs> ปึ๊บ 92,000นะครับ ปั๊บ 95,000 นะครับผม ปึ๊บ 86,000 นะครับ ปึ๊บเท่าไหร่ 103,000 เนาะ103นะครับผม โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับปั๊บ102นะครับโอเค damage เฉลี่ยของการเปลี่ยนแค่อาวุธกับหมวกนะครับผม อยู่ที่ 95,000 นะครับผม โอเคแล้วถ้าเราใช้เป็น อาวุธ boosting เหมือนเดิมนะครับผมหมวกว่างไว้เนาะแล้วก็ ใส่เป็นเซต 17.1 นะครับปึ๊บปึ๊บ ปรับโอเคตามนี้นะ เสื้อก็เป็น 17.1 นะครับการ์ด Living Dead นั่นเองนะครับผม แล้วก็มัฟก็ใส่มัสอาคูดเนาะแล้วก็ รองเท้าผมเป็น Nightmare World เนาะ Spell Buster เดี๋ยวถ้ามันติดเดี๋ยวผมหยุดรอให้มันหมดเวลาก่อนเนาะ ก็มีฟิกนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น magic 2ค่ะ2อันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นมัฟนะครับก็ caster 2 Above All 1นะครับผมประดับเป็น AD Spell แล้วก็ Magic Soul นะครับการ์ด Headless Move เหมือนเดิมนะครับผม โอเคมาลองดูกันนะครับว่า damage เป็นยังไงเนาะ ปึ๊บ 109,000 นะครับ 109,000 นะครับปึ๊บ ปึ๊บ 102,000 นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม110นะครับปึ๊บ แล้วก็สุดท้ายนะครับยิงเข้าไป 97,000 นะครับปึ๊บปึ๊บ โอเค damage เฉลี่ยอยู่ที่ 150,000 เลยนะครับผม โอเคก็เห็นเนาะว่าถ้ามันใส่เป็นแค่อันเนี้ย ก็ได้ damage เพิ่ม กว่าใส่ไอตัวเนาะเดี๋ยวผม test อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ เข้าไปปั๊บ91 101นะครับปั๊บ89 97 96โอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ถ้าจะทำนะครับผมก็คือเอาไปทำอันนี้ก่อน เซต 17.1 ก่อนนะครับ ใส่อันเนี้ยเนาะแล้วก็หาประดับอีกข้างหนึ่งมาใส่นะครับผมเนี่ยอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ เนาะหรือจะใครจะหาประดับ 17.1 อีกข้างหนึ่งมาใส่เลยก็ได้เนาะ ก็น่าจะเพิ่ม damage ได้นะครับอาวุธก็เป็น boosting เหมือนเดิมนะครับผมก็เพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์แน่ใจของเราก็แป๊บหนึ่งนะครับผมปึ๊บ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  ก็ความไม่เห็นว่า damage ถ้าใส่ประดับสองข้างเป็นยังไงเดี๋ยวผม หามาให้นะครับแป๊บหนึ่ง จำได้ว่ามีอยู่นะ แม้จะไม่ค่อยได้หยิบมันออกมาใช้ก็ตามนะครับแต่เราก็มีคู่ของมันอยู่นี่ไงนะครับผมโอเคปะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ใส่ข้างหนึ่งก็แรงกว่าทำหมวกเนาะ แล้วก็เสื้อมัฟรองเท้ามันก็ไม่ได้แพงนะครับประดับก็ ถ้ายังไม่แบบมีงบก็ไม่อาจจะยังไม่ต้องหาที่เป็น Magic Soul อะไรพวกนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าโอกาสติดมันก็ 1% เองนะครับบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ค่อยติดนะอ่ะใส่เป็นแบบนี้ต่อนะครับอ่ะ โอเค ตามนี้เนาะประดับ สองข้างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองเทสให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ป้ายโอ้132นะครับ <laughs> เปี้ยงนะครับ124นะครับ ปึ๊บ139นะครับ ปึ๊บ119นะครับ ปั๊บแล้วก็สุดท้ายนะ143อันนี้ไม่ได้ติดSpell Buster นะครับเพราะว่าค่าอินมันไม่ขึ้นเนาะ โอเคหาร5เรียบร้อยนะครับขึ้นมาเป็น damage เฉลี่ยอยู่ที่131นะครับผม ค่อนข้างดีนะครับก็คือถ้าเป็นเปลี่ยนอาวุธก่อนนะอาวุธกับหมวกนะครับ damage เฉลี่ยจาก 50,000 59,000นะครับก็ตีเป็น 60,000นะจาก 60,000นะครับขึ้นมาเป็น 95,000นะครับก็ถ้าใช้เป็นแค่เสื้อนะครับผมเสื้อมัฟรองเท้าประดับข้างหนึ่งนะครับก็ เป็น 150,000นะครับ105เนาะ ถ้าเปลี่ยนเป็นประดับอีกข้างหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับก็เป็น131นะครับดังนั้นก็คือ ทำเสื้อก่อนละกันนะครับ เสื้อมัฟรองเท้านะในความคิดผมนะครับ ก็คือทำเสื้อมัฟรองเท้าแล้วก็ประดับสักสองข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำหมวกนะครับ ไม่รู้จะใส่อะไรก็เซรีนไปก่อนละกันนะครับ เซรีนลัสโซสนะครับ ตาปากก็หูกระต่ายกับปากนั้นก็ได้ครับ ปากซีดีหรือปาก ปลาทองก็ได้ครับผม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคกันเนี่ย เห็นปะ เนี่ย damage ไม่แย่นะเนี่ย อันนี้ เนี่ย damage ไม่แย่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ถ้าใส่เข้าไปทั้งคู่นะครับผมก็เคย test ให้ดูแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรนะ test ให้อีกก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บอ่ะ ปะ ก็ขึ้นมาอยู่นะเป็น150,000 160,000 170,000 180,000นะครับผม140,000 150,000 160,000นะปกตินะครับ ถ้าติด Spell Buster ก็170,000 180,000 190,000ได้นะครับ โอเคครับ SP หมด <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าอย่างผมก็ใส่สองข้างนะครับปั๊บปั๊บปั๊บSP ไม่พอ ก็ใส่หูปากเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เห็นแล้วเนาะว่าค่ามีงบนะครับผมสักนิดสักหน่อยคืองบไม่เยอะนะครับ ก็ไปทำ เสื้อรองเท้า มัฟก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีงบค่อยทำ ไอ หมวกกับคาถาก็ได้ครับผม ว่าราคาก็ต่างกันเยอะเนาะเสื้อก็ไม่เท่าไหร่เองมั้งประมาณ40กว่าเนาะ40มัฟก็ประมาณ40กว่านะครับรองเท้าก็ไม่แน่ใจช่วงนี้อาจจะแพงนะก็ อาจจะเป็นเทมเด็กไปก่อนก็ได้นะครับ เอารถฟิกด้วยเนาะ ประดับนี้ไม่น่าแพงเท่าไหร่นะครับผม ก็น่าจะสัก30เนาะ30 40ก็รวมๆกัน ก็อาจก็ถูกกว่าเนี่ยหมวกกับ คาถานะครับคือพอทำหมวกปุ๊บเราต้องทำคาถาต่อด้วยไงนะครับผมแต่ว่าอันนี้เราก็ทำค่อยๆทำมาไล่ๆเก็บมาก็ได้นะครับ โอเคอันนี้ก็ยังเป็นเซตฟรีอยู่เนาะก็คือShadow ฟรีเนาะแต่ costume นี้อันนี้ทำไว้นานเลยนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คืออ่ะไปทำเสื้อมัฟรองเท้าประดับ 17.1 ก่อนนะครับ เพราะมันดัน damage ได้ดีกว่าเนาะ โอเค ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornChannel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ แต่ ใครเข้ามารู้สึกเอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ